ครับผม สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรา ได้รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ก็จะมาทำคลิปให้ชมกันนะครับ ว่าคันนี้เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ คันนี้เราได้มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นะฮะเป็นรถเจ้าของออกเก่านอกมาได้ไม่นานนะฮะ จดทะเบียนปีรู้สึกจะห้าหกนะครับ เป็นรถที่สภาพค่อนข้างดีนะครับผม นะค่อนข้างดีเลย เครื่องไม้เครื่องมือสวยนะครับ อุปกรณ์ติดรถจะเป็น หน้าหลัง ซี เอ็ม ที หมดเลยครับรถใช้มือเดียวนะครับ นะฮะเจ้าของขับเองครับ นะครับผมเจ้าของขับเองเป็นหกหกหนึ่งศูนย์ปั๊มเพชรดีโต นะครับพวงมาลัยมอเตอร์เกียร์แปดคูณสี่นะครับสำหรับคันนี้เป็นเก่านอกนะฮะ นะครับผมรถมาถึงยังไม่ล้างเลยครับ ให้ดูกันสดๆเลยนะฮะออกจากบริษัทนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับก็มีสายรั่วซึมตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ จะอัดน็อตแน่นๆหน่อยจะได้แล้วครับ หรือเปลี่ยนสายใหม่อะไรประมาณนี้ครับ นะฮะสภาพยางสวยยางหน้าที่สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยางหลังยี่ห้อไฟโตนฮะเป็นยางแท้ไฟโตนติดรถเลยนะครับ นี่ฮะกระทะล้อสวยจัด ดูห่างครับ ห่างก็โอ้โหใบเต็มๆเลยครับนี่เป็นผ่านพวนหกจาน ซี เอ็ม ที นะครับ ดูนะฮะ โอ้จอด แหมจะบอกว่าจอดจอดนานขี้ไก่ขึ้นเลย นะครับ นะฮะจอด ขี้ไก่เกาะเลยนะครับ ใช้งานน้อยครับสวยค่อนข้างสวยนะครับคันนี้ ภายนอกค่อนข้างสวยเลย นะครับคลัตช์นิ่มมากเลยครับขับลงขับลงรถดูคลัตช์นิ่มเลยนะครับ นะ เอกสารเล่มทะเบียนครับ ยางไฟโตนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางแท้ไฟสโตน แบตเตอรี่ เอฟ บี หนึ่งร้อยยี่สิบครับ แต่ตอนนี้เจ้าของเขาสีสเปรย์พ่นก็เลยไม่ค่อยสวยหน่อยตรงตรงเครื่องเลยนะครับ นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสามนะครับปั๊มกลมครับผม ปั๊มกลมเท่าดีโตฉีดเตี้ย นะฮะดูฮะ ฝากระโปรง สวยๆเลยครับ ดูดูอุปกรณ์ด้านหน้านะครับรถใช้งานหนักไม่หนักดูโครงด้านหน้าเห็นไหมฮะ สวยจัด นะครับ พวงมาลัยมอเตอร์ฮะ เลี้ยว นะครับมอเตอร์เลี้ยว เกียร์ อี เอ ครับผม นะครับ อี เอ นี่เป็นแปดคูณสี่นะฮะ แปดคูณสี่ก็คือเข้าเกียร์หลักนะครับ นี่คือเกียร์หลักหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่นี้นะครับเดินหน้าถอยหลังอันนี้ นะครับดูดูคู่มือนี่อุปกรณ์ สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าท่านใดชอบรถสวยรถสภาพแน่นๆรถสภาพเก่านอกนะครับก็ลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับ นะฮะ คันนี้เราขายแบบตามสภาพนะครับ แต่ต้องขอบอกว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวจะเทสให้ดูเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวลองลองชมนะครับผมลองฟังเสียงเครื่องก่อนขั้นแรก รถจอดนานครับดูดูคันเกียร์ ครับเสียงนิ่มๆเลยเห็นไหมฮะ เสียงนิ่มมากนะครับ ยกกันหน้าดูครับ นะครับใช้ได้ป่ะใช้ได้นะฮะ ครับยกข้างหลัง ครับ แต่รถสภาพแบบนี้นี่ ต้องต้องบอกตามตรงนะครับว่า นานๆจะได้มาครั้งหนึ่งนะฮะ สภาพสวยๆแน่นๆแบบเก่านอกแบบนี้นะครับนานๆจะได้มาสักครั้งหนึ่ง นะครับ ดูเครื่องมือนะเห็นไหมสวย นะครับสวยมาก ขันโพหกจาน ซี เอ็ม ที ครับ ใบนี้ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยังครับ น่าจะเปลี่ยนแล้วฮะใบนี้เป็นใบยี่ห้อจิงโจ้ นะครับใบเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับ โครงสวยมาก หูลากสวยนะครับ นะหูลากสวย ตอกกว่างสวยหมดนะครับ อ่าดูพีโอเลยทำงานได้เปล่านะครับ ดูกันสดๆเลยครับโอ้พีโอทำงานได้ครับผม นี่นะฮะ พีโอทำงานได้นะครับ เพราะเรายังไม่เช็คมาเช็คกันตรงนี้เลยครับผม พี ที โอ สามารถทำงานได้ครับผมเผื่อท่านใดต้องการเอาไปตัดหญ้าปัดจอบหมุน นะครับก็ใช้งานได้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์แปดคูณสี่นะครับ สภาพรถเก่านอกนะครับ เจ้าของออกเก่านอกมานะฮะเกียร์แปดคูณสี่ อ่าเดี๋ยวเราขับไปชมครับผม อึ๊บ เนี่ยนี่เป็นหน้าปัดนะครับผม นี่เป็นเกียร์นะครับ ลักษณะหนึ่งหนึ่งน่าจะลงล่าง หนึ่งกดลงล่างครับทีนี้ก็มาเดินหน้าตัวนี้ เดินหน้าจะมีสองล็อกนะครับผมเดินหน้าช้าเดินหน้าเร็ว เนี่ยผลักผลักซ้ายผลักขวาสุด ผลักขวาสุดแล้วดันขึ้นหน้าจะเดินหน้าเร็วนะครับนี่เกียร์หนึ่งเดินหน้าเร็ว คลัตช์นิ่มมากเลยครับผม คลัตช์นิ่มพวงมาลัยเบานะฮะ เมื่อกี้เดินหน้าเร็วเราเราลองเดินหน้าช้า นะฮะ ผลักเข้าซ้ายนะครับ ผลักเข้าซ้าย ดันขึ้นก็จะเป็นเดินหน้าช้านะครับผมถอยหลังถอยหลังก็เดินกดลงเลย เกียร์สองเกียร์สองดันเดินขึ้นนะครับผมเกียร์สองผลักซ้ายสุดดันขึ้น ถอยหลัง เดี๋ยวจะถ่ายจากระยะไกลๆให้ดูนะครับผม อ่านี่นะครับผม หนึ่งกดลงเกียร์หนึ่งกดลงครับผลักซ้ายสุดกดลงสองดันขึ้น สามกดลงผลัก ขวาสุดนะครับเรากดลงสี่ดันขึ้นครับขวาสุดนะครับแล้วก็เป็นเดินหน้านะฮะ ซ้ายสุดเดินหน้าเร็ว แล้วกลับมาแถบขวา อันนี้เป็นเดินเดินหน้าช้าครับทำงานก็ไม่ยังง่ายๆครับผมก็คือเข้า เกียร์สามหรือเกียร์สี่เลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะเร็วนะตัว นี่ครับผม นี่เราใส่ที่ได้เลย นะครับ เข้าเกียร์หลักคาไว้เลยฮะเกียร์สี่นะครับสมมติแถบไถหกจะใส่เข้าเกียร์สี่เลยคาไว้เลยก็เดินหน้าถอยหลังตัวนี้ตัวเดียวนะครับคล่องตัวครับ นะฮะ นะครับนี่ก็คือวิธีการใช้งานของเกียร์แปดคูณสี่นะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม แน่นทุกเกียร์ครับไม่เด้งไม่หลุด นะครับ พวงมาลัยเบาเครื่องดีไฮดรอลิกเร็วคลัตช์นิ่มมากนะฮะ คันนี้ขาย สามแสนสองหมื่น บาทจะส่งฟรีเอกสารเล่มทะเบียน นะครับ ท่านใดสนใจต้องการเอาไปใช้งานนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามโทรพูดคุยกันได้ นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ หกหกหนึ่งศูนย์รุ่นสามนะครับเกียร์แปดคูณสี่ นะฮะ ออกเก่านอกมานะครับไม่นาน เดี๋ยวชมความสวยนะครับเห็นไหมคาน นะครับผมคานซองคอม้าแน่นมากนะครับ นะฮะแน่นๆ ทุกจุดนะครับผม เอ่อท่านใดจะมาชมรถนะฮะก็โทรนัดหมายล่วงหน้านะครับ นะครับผม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดฮะเวลามาจะได้ชมรถกันนะครับเผื่อ เผื่อเผื่อรถไม่อยู่นะฮะ ปักหมุดมาที่เรวัตกำแพงแสนนะครับจะพามาถึงบ้านเลยนะครับผม นะฮะ คลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณนะฮะสำหรับการกดติดตามและรับชมครับ นะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ